น้ำไหลอ๋อนี่ดู ทำไมไม่ปากไม่จ๋า
ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานะคะ เราจะมาเคารพธงชาติก่อนนะคะ ขอให้ผู้เชิญธงชาตินะคะ ประจำจุดเลยนะคะ
ครับนักกีฬาทั้ง
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานกีฬาประชาชนสัมพันธ์ต้านยาเสพติด ครั้งที่ สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีเปิดการแข่งขันนะคะ เราจะมีชุดการแสดงทั้งหมด สาม ชุดค่ะ
ใช่ครับ มีทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะครับจะมีการแสดงของบ้านนาหวายสองชุดและก็บ้านลีหลวงหนึ่งชุดนะครับการแสดงของกลุ่มแรกนะครับกลุ่มวัยรุ่นฟันน้ำนมของเทศของ
มาแล้วค่ะพี่หมูเด็กๆของเรานะคะ
ใช่ครับอันนี้ซุ่มซ้อมมานานแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าจะมีการแสดงอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ซ้อมมาทั้งหมด ยี่สิบ ปีค่ะ
ใช่ครับ
โดยประมาณนะคะ
เสื้อผ้าอยู่นะครับ
ซุ่มซ้อมมาทั้งหมด ยี่สิบ ปีนะคะ วันนี้ได้แสดงแล้วค่ะพี่หมู
ครับผม
ยี่สิบปี
สโลปนะครับให้เตรียมพร้อมเลยนะกันนะครับ โอเคครับพร้อมแล้วนะคะลุงหมูจะเปิดเพลงแล้วนะคะ โอเคค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆด้วยค่ะ
เชิญครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับจากกลุ่มวัยรุ่น
ถ้ารักกันจริงไม่ต้องเกรงใจไม่ใช่อื่นไกลเราคนกันเองจะทำอะไร ก็ไม่ต้องเกรงคิดว่ากันเอง เชิญตามสบาย อยากกอดกับพี่ก็ได้ เต็มใจให้กอดเสมอ อยากเจอก็ให้รีบมาเจอ แล้วแต่เธอได้ทุกเวลา ตีสองตีสามตีสี่จะมาหาพี่พี่ก็ไม่มีปัญหา ค้างที่นี่พี่ก็ไม่ว่า จะค้างที่นี่พี่ก็ไม่ว่าจะใช้พี่ซักผ้าแล้วพี่ก็เต็มใจ ถ้ารักกันจริงไม่ต้องเกรงใจ ไม่ใช่อื่นไกลเราคนกันเอง จะทำอะไร ก็ไม่ต้องเกรง คิดว่ากันเองเชิญตามสบาย อยากอยู่กับพี่ก็ได้ ตามใจเมื่อไรก็พร้อม อยากแต่งก็ไม่ต้องวางฟอร์ม แค่พูดว่ายอมแค่นั้นก็พอ กลับบ้านไปนั่งรอพี่ ไม่เกินเดือนสี่ละพี่จะไปขอ รักกันจริงไม่ต้องรีรอ ถ้ารักกันจริงไม่ต้องรีรอ ไปบอกแม่กับพ่อว่าลูกเคยจะไป อยากอยู่กับพี่ก็ได้ ตามใจเมื่อไรก็พร้อม อยากแต่งก็ไม่ต้องวางฟอร์ม แค่พูดว่ายอมแค่นั้นก็พอ กลับบ้านไปนั่งรอพี่ ไม่เกินเดือนสี่ละพี่จะไปขอ รักกันจริงไม่ต้องรีรอ ถ้ารักกันจริงไม่ต้องรีรอไปบอกแม่กับพ่อว่าลูกเคยจะไป รักกันจริงไม่ต้องเกรงใจ ไม่ใช่อื่นไกลเราคนกันเอง จะทำอะไร ก็ไม่ต้องเกรง คิดว่ากันเองเชิญตามสบาย เชิญตามสบาย เชิญตามสบาย
โอเค จบไปแล้วครับ ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มวัยรุ่นฟันน้ำนมตำบลเมืองนะด้วยนะครับ และอันดับต่อไปนะครับ ครับขอบคุณนะครับสำหรับกลุ่มวัยรุ่นฟันน้ำนมนะครับ และอันดับต่อไปนะครับถ่ายรูปกับน้องๆหน่อยนะกันนะครับท่านนายกท่านคณะผู้บริหารก็ได้นะครับขอถ่ายรูปกับน้องๆสักนิดหนึ่งนะครับ